โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลง Wonder Why ANATOMY Rabbit นะฮะ ท่อนโซโล่นะครับ ก็ลองฟังกันดูก่อน โอเคนะครับ ท่อนแรกก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ผมจะแบ่งเป็น2แบบ แบบแรกก็คือแบบนี้นะฮะ อันนี้คือแบบแรก แบบที่2คืออย่างนี้นะฮะ จะมาดูแบบแรกก่อน เริ่มจากสายที่5นะฮะ ช่องที่7 แล้วก็ช่องที่10 อย่างนี้ สายที่5 ช่อง 7 10 แล้วก็ลงมาสาย4 ช่อง 7 9 เล่นอย่างนี้ ก็คือเล่น3รอบนะครับ 1 2 3 นะฮะ ตอนรอบที่4ก็จบแค่ ตรงนี้ แบบที่2ก็คือ เล่นเหมือนกัน แตกต่างกับแบบแรกนิดหน่อย แตกต่างกันตรงนี้ ก็แค่ลูกจบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มจากสาย5ช่องที่7 แล้วก็สาย5ช่องที่10 สาย4ช่องที่7นะฮะ แล้วก็ช่องที่9 เล่น2รอบแบบนี้นะ 1 2 แล้วพอรอบที่3มันจะเล่นอย่างนี้ ก็คือสาย4ช่องที่7 แล้วก็สาย5ช่องที่10 แล้วก็มาจบที่สาย4ช่องที่7 อันนี้คือแบบที่2 เอาแบบที่1กับแบบที่2มารวมกัน แบบที่2 โอเคเราก็ได้ชุดแรกแล้วก็เล่นชุด1ชุด2นะฮะไป2รอบก็คือ โอเคพอครบ2รอบมันก็จะย้ายสายมาเป็นตรงนี้ แต่ว่าเล่นแพทเทิร์นเดียวกันเลยครับคือเล่นเหมือนกันอะช่วง1กับช่วงที่2นะฮะแต่คราวนี้จะมาเริ่มที่สายที่4ช่องที่9แล้วก็ช่องที่12อย่างนี้นะฮะ4ช่องที่9แล้วก็4ช่องที่12แล้วก็ลงมาสาย3ช่องที่9แล้วก็ช่องที่11อย่างนี้เนาะ ก็เล่นเหมือนเดิม3รอบ1 2 3พอรอบที่4ก็เหมือนเดิม จบแบบนี้ โอเคแบบที่2ก็เหมือนเดิมเล่น2รอบ พอ2แล้วก็ พอ2แล้วก็เล่นตรงนี้ สาย3ช่องที่9แล้วก็สาย4ช่อง12แล้วก็มาจบที่ช่องที่9สาย3เหมือนเดิมเล่นเหมือนกันแค่ย้ายช่องนะฮะเอาตรงนี้แบบช้าๆนะฮะ เนาะก็จะเป็นอย่างนี้โอเคนะพอเราเล่นครบแล้ว ลูกจบมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเล่นเหมือนเดิม ลงมาเหมือนเดิม สาย4ช่อง9ช่อง12แล้วก็ลงมาสาย3ช่องที่9ช่องที่11แล้วตอนช่องที่11นะฮะดีดอย่างนี้2ที แล้วก็มาช่องที่9 2ที แล้วก็ขึ้นมาสาย4ช่อง12 2ที ช่องที่9สาย4 12สาย4แล้วก็มาจบที่9ช้าๆนะครับตรงส่วนนี้พร้อมกันทั้งหมด โอเคไปที่2 กลับมาแบบที่ 1แล้วก็ลูกจบ โอเคเนาะแล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกันนะฮะ โอเค ก็จบแล้วนะฮะช่วงแรกต่อไปจะเข้าโซโล่นะฮะก็คือแบบนี้ เอาแค่นี้ก่อนเริ่มจาก สไลด์นะครับ สาย3จากช่องที่7มาช่องที่9แล้วก็ดีดอีกทีนึง แล้วก็ลงมาสาย2ช่องที่8ช่องที่10แล้วก็ลงมาสาย1ช่องที่7แล้วก็สไลด์มาช่องที่10แล้วก็มาจบช่องที่7อย่างนี้นะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือเริ่มจากสายที่1นะฮะช่องที่10สไลด์ไปช่องที่12กลับมาช่องที่10สไลด์นะฮะจากช่องที่10กลับไปช่องที่7อย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาสายที่2ช่องที่10แล้วก็ช่องที่8แล้วก็ขึ้นมาสาย3ช่องที่9โอเคเอามารวมกัน โอเคไหม อีกรอบนึงนะฮะเอามารวมกัน โอเค ต่อไปนะคะก็จะเล่นเหมือนเดิมก็คือ สาย3ช่อง9สาย2ช่อง8ช่อง10ลงมาสาย1ช่อง7สไลด์ไปช่องที่10แล้วก็กลับมาจบช่องที่7แล้วต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเริ่มจากสาย1ช่องที่10สไลด์ไปช่องที่12แล้วก็เล่นช่องที่10แล้วก็สไลด์จากช่อง12ไปช่องที่14แล้วก็จบที่สาย2ช่องที่12แบบนี้นะ โอเคเอามารวมกันดู เราจะได้2ช่วงละใหญ่ๆรวมๆก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคต่อไป สาย1ช่อง10ช่อง7ขึ้นมาสาย2ช่อง10ช่อง8สาย3ช่อง9ช่อง7แล้วก็มาจบสาย3ช่อง9นะฮะ อย่างนี้เนาะ ก็คือเล่นแบบเนี้ย2รอบนะฮะ แบบนี้นะ โอเคพอรอบที่3นะฮะก็ดีดอย่างนี้ ดีดอย่างละ2ทีอะฮะช่องเดิมเลย พอรอบสุดท้ายก็เป็น ก็คือ สาย1ช่องที่10ช่องที่7แล้วก็มาที่สายที่2ช่องที่10ช่องที่8แล้วก็10แล้วก็จบที่ช่องที่12สาย2นะฮะ อย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ เอามารวมกันทั้งหมดเลย โอเคนะครับ ก็จบไปแล้ว ลองเล่นดูนะครับ สนุกอยู่นะครับเพลงนี้ ฝากกด sub แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาสนับสนุนเข้ามาชมคลิปขอบคุณมากๆนะครับ